เอ็ดดี้เลย
อุ้ย
อิหยัง
ไอดีกับมามือนี่
แฟนอีกแล้วพ่อ
มากัดแขนเขาไหม
เรามาบ่บ่เราเล่นบ่มึงเรามาอยู่บ่
อย่า
เรามาอยู่เพื่อ
อย่า
ผู้ใดนี่
เออ
สวัสดีอามาเดียวนะครับ
เอา
สวัสดีคร
ไปบ่จักมือคือทัองแล้ว
บ
โอ้
โอ้
ไปให้เขาตำมาบ่คือทอง
ท่องบ่ท่องเด้
เอาเขาไปฝากท้องหัวกะมา
ไปเติมน้ำมันไก่เขาเติมพิษให้อีก
เอาไปยัง
ท้องแก่แล้วนี่
ใช่ เติมน้ำมันกับพีช
เออ
อามาเดียวทองน้ำผู้ใด
เออ
อาหารมาเป็นบ่
ทหารนะ
ไม่เป็นอาหารมาเป็นบ่ อ้าเจ็บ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 
ตีกันแล้วเนาะ
มึนคัก
แขนรวดบัวเลยเอามาเดียว
อุ้ย
อยากเล่นแห้งมันบ่
ลูกตายได้ลูกร้านร้านร้านดินเลย
ตายเลยบ่แม่นหลานล่ะ
หัวเลย หัวเลยสิเบี้ยว
หัวเลยทีเดียว
หายไปหนึ่งวันกลับมาแบบท้องใหญ่มากเลย
เอา
บ่แม่นดอกว่าแม่นท้องหรอกขี่กระตือบ่ทายจักเทื่อเต็มท้องอยู่ยัวยัวอยู่
อ้าวบ่เคยเห็นคนหน้าตาดีแต่จะได้จังมาหุ่มไทยคักไทยแล้วปานนั้นแท้
บอขอทายผุดดิ
ใช่คุณแม่
เอาติ
แอนเจ้าเป็นพอบไหมพี่มาเดียว
ยังก่อ
เจ้าเป็นพอบ
พอบคือหยัง
อุ้ย ซุปตามา สวัสดีครับ
เออสูบตามมาแล้ววงเองเลี้ยงน้ำแน่
มื้อนี้เด้เพิ่นสิเลี้ยงมื้อนี้
บ่ได้เห็นหน้าโดนไหมสองมือแล้ว ป้าป้าโอ้ยกินแกงเห็ดน้ำแม่ดอกมื้อนี้
ไม่ใช่หมอลำคอนวอยนะ
ป้าด
เดี๋ยวสิมีแนวให้อยู่จักหน่อยพุ่นล่ะ
ป้าด
แล้วได้สิเอิ้นมาใหม่
เออ สมเพิ่นดังอยู่แบบนี้
อีหยังอีหยังคุณยาคือหมานแล้ว
เออ
เดี๋ยวให้อันนั้นก่อนให้ไฟติดกันไฟไฟ
เปิดเบิ่งกัน
เมาหนาว
เมาน้ำไหมป้าดสม สม สมเพิ่นดังอยู่
โอ้ยแบแบ
เพิ่นเลี้ยงน้ำหมูแม่หาหกพันพุ่นน่ะคักแค่ว่าป้าดลูกพลอยอีหลีว่ะ
ปาดสุดยอดเลย
เออ
เฮ็ดเพาะมาฝากมัน
โอ้โหมันมาคือมาโพดโพดแต่ลูก
เฮ็ดเพาะ
แต่เฮ็ดพอแท้น่ะเอาจบ
แมนแมนยูทูบช่องเอื้องสตอรี่กับไทยสุรินทร์เพิ่นเอามาฝาก
กินน้ำในเด้อแกงเห็ดอื้อ
เออ แม่
อันนี้เฮ็ดละงู
ให้มันเป็นน้ำของเขาเอาสมๆพักติ้วจะน้อยไหม
แต่นี่เด้พัก
นัวๆบางๆเด้ออย่านัวหลาย
พักอยู่พักมง
นี่คิดอยากอยู่นี่ไหม
ฮะ
ไปโพสต์อยู่ในกลุ่มหมอลำวันไหมว่าคิดอยากไหม
โอ้ หอมผักขา
ก็สิใส่เหมือนล่ะนี่
นี่นี่นี่
เห็นหมอเปอร์เปอร์นอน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 เด้อปอเปอร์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 ปอปอเปอร์เปอร์
เบิ่งเบิ่งหมาอ้วนกว่าคนแหม
ขนาดตัดผมมันออกเลยนะฮะ
เป็นหยัง เอาคือรู้ว่าอั่นบ่อยู่ คือเห็น ฮะ คือเห็น <laughs> คือรู้ว่าบ่อยู่
เอาไฟก็บ่ติด
เออ อุตส่าห์ลอยไปเนาะสองมื้อบ่บอกหมู่เนาะ เอ๊ะ
เอาไม่ได้ไปน้ำบอม
ไปไส
ไป
เดี๋ยว
อุดร
เจ้าหนักที่ดีนี่
ก็ไปอุดร
ผมก็สังเกตไหม
เป็นหยัง
พุ่งพุ่งเลยไหม
บ่แม่นเสียมันตัวน้อยแหม
บอแม่นแล้วพอทายขี่กระตือก็เรือเต็มท้องยัวยัวอยู่
แม่น
บ่เสียเขาตัวน้อย
บ้านผมก็สังเกตดีหลีเด้
แต่ของพ่อเอกยังบ่ใหญ่สำของ
อันนี้เสียกังน้ำแหมเบอร์ L ก็ยังน้อยอยู่
กินเนื้ออะไร
ตาก็สิไปอุดรอยู่ดอกมื้อนี้
ไม่มีเดียวนี่ จนหงอนออกไหม
มื้ออื่นเรามีงานติอยู่ไสยามเว็นบ่
บ่หกโมงมันยามเล่นหยัง
หกโมงแลง
แล้วบ่เบิ่งคิวงานอีหยังเอ้ยเป็นผู้จัดการศิลปินจังไดเนาะ
เอา
โดนแล้ว
เอาแล้วบัดนี้ทัวร์ลงกูอีกแล้ว ไม่เหมาะกับการเป็นผู้จัดการนี่บัดนี้เขาก็สิมาว่านี่บัดนี้
ก็บ่เบิ่งอีหลีเนาะพี่หมอนเนาะ
เออ
คิวงานอยู่ไสก็บ่เบิ่งเที่ยจะถามผู้นั้นผู้นี้แทนที่เจ้าของ
ก็ถามศิลปก็จะถามศิลปินล่ะเนาะ
แทนที่สิรู้ว่าเป็นจั่งใด
อาล่าเนาะอาบ่รู้เรื่อง
คิวงานก็มีอะมาเดียวอย่ามาแก้ตัว
ผู้ใด
จะว่างทางนี่
ผู้ใดรับเชิญมื้ออื่นน่ะ รับเชิญอยู่ไสร้านใด
โอ้ยจะหาเห็ดจังไดเอากระสอบไปว่างเต็งไว้จนสิลื้อรถ
ที่ไหนนะ
กระเป๋าสีชมพูไปใส่สี
ที่โรงเรียนเทศบาลหกนครอุดรธานี
โอ้ พรุ่งนี้ tomorrow
On tomorrow
เทศบาลหก
in the night
สองคนเหรอ
กับลุงแมนพ่อโจอุงอิงเดี๋ยวจิจองยัง้ไงแล้ว
โอ สามคน
ทำตาเคสใส่ก่อน
อ๋อ ก็อาลาสองวันสามวันเนาะ
อุ้ยเขางานนี้เราคุยกันตั้งแต่หนุ่นถ่ายเพลง
เหรอ
อุ้ยเธอ
คนนั้นไปใส่
ว้าย
ฮะอิหยังอีหลีเหรอมันอ้วน
งูยิง ถามมึงที่เราก็เชื่อ
เอามาเดี๋ยวได้เสื้อสวยจังเลย
เป็นกันเป็นกัน
อย่าทำหลาน
จอบว่า
น้องน้องกำลังไง
เดี๋ยวเอามาเดียว
โอ้ย หัวมันเลยสิเบี้ยวอย่ามาตีมันดูไร
หายไปสามวันท้องป่องเลย
เออ
แต่ไม่เบี้ยว
อุ๋งอิงไม่น่าทำแบบนี้กับอาเลย
แต่เอามาเดียวยังตี
อืม
อ่ะมาเดี๋ยวไปนอนไหนมานี่
ล่ะ
ไผกูดอนดิ
อ๋อมานี่เลยเหรออ่ะมาเดี๋ยวมา
เออ เขาอยู่อุดอนสามวันแล้ว
เตรียมไปครับ
แกงมาตีกันแน่
พี่น้อง เดี๋ยวไฟเป็นกำลังปั่นครับพี่น้อง
อืม พรุ่งนี้รวย
ออกตัวใดล่ะแม่ ออกตัวใด
งองอมาเบียดไล่ให้ในงอปวดไหล่
ยืนเอาสิ
บอกก็ว่าปวดขาบ่
ไปเฮ็ดนี่ยังมามันเถอะ
บ่ปวดไหล่ดอกปวดขา ปวด
คือบีบให้วันหมดวันนี่
ปวดบีแข้งไหมกูอยากเหยียบ
มันมายังไม่นี่ข่อยเฮ็ดให้
กูอยากเหยียบไหม
ให้ไปปวดบีเอามานี่มานี่ข่อยเฮ็ดให้
เหยียบบี เหยียบบีแข้งไหม
ไปนอนลง ไป
ปวดมึงตีนมึงดำ
โอ้ทูมันยังมีข่อยข่อยมีวิธีคลายแบบอันนั้นออก
อีหลี
เอาอีหลี
ไอ้บ่ปวดไหล่ดอกไอ้ปวดแต่บีตัวนี้
ตัวนั่งตรงๆ เอาขาสั้นลง ขาจะลงเนี่ยไปเอาเก้าอี้ไม่เอาข่อยมานั่งเฮ็ดขาตรงๆเฮ็ดขาโค้ง
ฮะ เออ เออ นี่ครับน้องเงาะเงาะน้อยเมืองร้อยเอ็ด
ตอนแรกเหยียดออกกัน
น้องถอน้องเถา
ถอดออกถอดออก
เงาะน้อยเมืองร้อยเอ็ดบ่เหม็นเด้อตีนกู
ยังได้นวดทายกัน
ฮะโอ้
เริ่มแล้ว
หนึ่งศูนย์แปดแปดหนึ่งศูนย์
ไอ้นวลนี่แหละ
แปดศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์แปด
ชิดสิไปขายหน้าเลยมืออื่น
มืออื่นขายหน้าจังไดก็ขายมือนี่ตัวจะไปขายมืออื่นจังไดมืออื่นออก
เอาโบสถ์คือบ่ยังหลังคา
อย่าไปทวง
มันเดียวท่านแล้ว
เตี้ยเพิ่นเฮ็ดโบสถ์
ว่าเป็นเห็นว่าแล้วพายุเขา
อย่าว่า
พายุเอาออกเลยเพิ่นว่า
อีหลีเนี่ย
เอาอีหลี
เอาวันพเนียท่านแล้ว
บ่พายุพายุเอาออกได้เนี่ยเพิ่นนั่งเฮ็ดเนี่ย
ป๊าดพายุคักปานนั้นติ
พระพระอาจารย์บอกพี่มอสสวัสดีครับ
โอ้ไม่เจอหน้าพี่เดี่ยวหลายวัน
ว้าว
อุ้ยตุ๊กตาไขลาน
ว้าว
ตุ๊กตาไขลานมาแล้ว
บรรยากาศด้านหลังเวทีตอนนี้ครับ ท้องฟ้าแจ่มใสมื้อนี้ปลอดฝนปลอดฝนทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง วัดพลงามบ้านติดต่ออำเภอนาเอ่อตำบลนาอานอำเภอเมืองจังหวัด เลย ต้องบีบ
เจ้ามีแข้งบ่
บ่ต้องรูดบีบเออ
ข่อยหูจักอยู่
กดเข้าไป นี่ล่ะมีแฮงอยู่หม้องนี้ มันตึง
ข่อยจะเจ้าเฮ็ดจั่งใดข่อยเฮ็ดพ่อโจไว้จั่งซี้ล่ะ
โอ้ พี่หมอนได้ตัวใด
อันนั้นของคนนู้น
คนนั้นเราฝันบ่ ฝันอีหลีดิเมื่อคืนเมื่อคืนฝันไหม ฝันว่าวงศรรามน้ำเพชรมาเล่นกับวงเฮาแม่วงสาวน้อยแม่ป๊อดคนหลายหลายพะนะฝันเมื่อคืนนี่อืมโอ้มีห้างบ่เนาะมึงอยากกินหยังเงาะอันนี้รถบัสเราเดินทางไปพุ่นเล่นบ่
อยากกินน้ำครับ
ชลบุรีเล่นบ่
อยากกินน้ำ
มากินก็กินเดี๋ยวต้องไปกินหม้องนี้ละเงาะนี่มันตึง
อยากรู้มึงหน้าแข้งนะ
เอาขอบคุณน้องเงาะครับสำหรับคลิปนี้อ่ามาเดี๋ยวไปสามมื้อ
ไปหยังมาเออคือบ่เห็นหน้าเห็นหนวดหลายมื้อ
ไปรา ไปราชการไปราชการ
โอ้ราชการ
อืมสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับอุ๋งอิ๋งไปทางไหนล่ะ อืม